ที่รัก มาเอาชุดนอนให้หน่อยสิ ฮันนี่ อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหเจนนี่ อยากให้มาอยู่ตรงนี้จริงๆเลยโอ้ยโนเกียว น้ำตาล
ที่รัก
เอ๊ะ
อืม
อะไรอะ
ทำอะไรอยู่
ไม่ทำอะไรนะก็ดูชุดนอนให้ตัวเองนั่นแหละ
ตัวเองสั่งชุดนอนไม่ได้นอนมาให้เขาเหรอ
อ่า ใช่แล้ว
แสดงว่าวันนี้จัดหนักใช่ไหม
หน้าเธองอเป็นกุ้งเป็นกุ้งชอบมายุ่งทุกทีนี่เธอจะมาอะไรนี่จี้แต่เรื่องชุดนอนเมื่อก่อนจะใส่อะไรนอนก็ไม่เห็นอะไรนี่เธอมาอารมณ์ไหนแค่ชุดใส่จะนอนเสื้อยืดขาสั้นก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบกางเกงกีฬาเธอก็เมินหน้านี่เธอบอกให้ฉันใส่ชุดบางเซ็กซี่ใส่ชุดแบบนี้ในทุกทีก่อนนอนชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอนชุดนอนอย่างเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดีคืนนี้ไม่ได้นอนเลยเอาจริงๆจะทิ้งซะก็กลัวเธอจะด่าอยากลองใส่อย่างอื่นบ้างก็กลัวเธอจะบ่นบังคับให้ใส่เวลาจะนอนแล้วก็ช้อนขึ้นเตียงใครจะกล้าไปเทียงเทียงก็กลัวเธอไม่รักเสื้อยืดขาสั้นก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบกางเกงกีฬาเธอก็เมินหน้านี่เธอบอกให้ฉันใส่ชุดบางเซ็กซี่ใส่ชุดแบบนี้ในทุกทีก่อนนอนชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอนชุดนอนอย่างเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดีคืนนี้ไม่ได้นอนเลย
ชุดหมองแบบนี้ก็ต้องมีตัวช่วยดีๆแบบนี้แหละเสื้อผ้าจะได้ขาวสะอาดเหมือนใหม่
เอาจริงๆจะทิ้งซะก็กลัวเธอจะด่าอยากลองใส่อย่างอื่นบ้างก็กลัวเธอจะบ่นบังคับให้ใส่เวลาจะนอนแล้วก็ช้อนขึ้นเตียงใครจะกล้าไปเทียงเทียงก็กลัวเธอไม่รักเสื้อยืดขาสั้นก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบกางเกงกีฬาเธอก็เมินหน้านี่ เธอบอกให้ฉันใส่ชุดบางเซ็กซี่ใส่ชุดแบบนี้ในทุกทีก่อนนอน ชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอนชุดนอนอย่างเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดีคืนนี้ไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอนชอบจังเลยชุดเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดีคืนนี้ไม่ได้นอนชัวร์เลย ไหนอะ ไหนผู้ชายอะ นี่เราฝันไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ชุดนอนไม่ได้นอนอะชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หาย
คุณครับ
คะ
พอดีว่าผมเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆคุณนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้ ฝากแค่ตัว ไม่ฝากหัวใจด้วยล่ะค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณรับจ้างซักผ้าไหมครับ ผมจะได้เอาเสื้อผ้าของผมมาซักทุกวันเลย
ชุดนอนไม่ได้นอนชุดนอนไม่ได้นอนพอเห็นแล้วก็หายงอนชุดนอนอย่างเนี้ยชุดนอนไม่ได้นอนโดนหอมไปหลายทีช็อกตายกันพอดีคืนนี้ไม่ได้นอนเลย